สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมครับเฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาหน้าครับผม แต่ว่าผมลืมคิดพอว่าเจะคว้าของเงิน ใส่ปลาไหลไว้แตะโดนแล้วครับ ที่พามาเฮ็ดคลิปคลิปก่อนแหละครับผม ลืมมายาม จักมือแล้วบ่มันเป็นเป็นเดือนแล้ววะ
อยู่ไส
อยู่นี่แล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับบางทีมันกิน นี่นะครับ
เบิ่งเด้ไปดึงเบิ่งเด้
ครับหน้า หน้ามาอัน มาเอาไม้ไปเผาถ่านมานะ <coughs> ครับ
อืม
เดี๋ยวลงล่องเบิ่งกันครับแถวนี้ <coughs> เห็น หลายหูอยู่เด้ล่ะ ใส่ไว้หลายหูอยู่ครับอยู่นี่ รอนี่แหละแต่ว่าอันเป็นหูปลาไหลอีหูอีปูก็บ่จัก อืม อันนี้บ่ถือ หูปลาไหลแล้วนี่นี่ นี่ยังเป็นหูเป็นน้ำอยู่ได้น้าเหลือมมีเงียบ่ นี่มาหยอดอีกนี่ ยังเป็นน้ำอยู่เลยพี่น้องนี่ เนี่ย มันมันกินแล้วมันคาย อืม มันเป็นหูอยู่เลย เดี๋ยวจะไปหาเงียมาใส่อีกครับนี่เห็นเบาะขึ้นมาหูโอ้ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ ใหญ่เติบ นี่หลังหนึ่ง หลังนี้เป็นไง หลังนี้เห็นหูอีปูขึ้นไหมหู หูปลาไหลคือกันน่ะตัวหูหูใหญ่อื้อ อื้อพี่น้อง โอ้ หูปลาไหลคือกัน โอ้ตัวหูนี่แห้งสิเป็นตัวหูใหญ่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว สองหลังแล้วเดี๋ยวสิไปหาเงี้ยมาใส่ไหมครับ น่ายังไม่เหยียบแห้งเด้อหมองนี้เด้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ทำนี่ละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งหลังพุ่นก่อน หาตีเขียดมาใส่ไหม นี่หูหนึ่งหูบักใหญ่คือกันนี่ นี่ครับ นี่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 ป๊าดหูบักอาก โอ้หลายหูอยู่ น้ำมันบกพี่น้อง น้ำมันบก เจอหูปลาไหลไงหลายหูแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวอีผ้ามาซ้ำ หูนี่จักสิกินบ่กิน เดี๋ยวละ ว่ามันใส่ไว้รอนี่นะ ใส่เนาะ อืม ใส่ไปใส่ปะ ก็จะโดนแล้วเนาะ ใบใบซักใบซักตกปกมัน ไปเดี๋ยวครับจะพาไป เบิ่งอีก หลังหนึ่งอยู่พุ่นครับข้างใต้ <coughs> โอ้กิน เบ็ดหล่อนสองหลังเลยครับ มันค่ายได้มันบ่มีเบ็ดหล่อน ต้องผีดีกว่าวะ พูดพี่น้องใส่ไปซื้อนะ เห็ดกลมกว่าใส่ไว้นี่ถือนี่พี่น้อง ต้องมีนกมาถือแน่นอนคันใส่ไว้ยังแต่ผมไปเห็ดครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์สงวนเนาะ คันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้กินบ่บุล่ะพี่น้อง จะกินบ่กินเนาะ พูดนะผมใส่เผาเงาครับปวด เดี๋ยวดึงมึงก่อน หึ อุ้ยสู้สู้พี่น้อง สู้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 พี่น้อง ดึงสู้ดึงสู้ เนี่ยครับ ตึงเอ้ยถืออยู่พี่น้อง พัดบ่บ่ยอมขึ้นมาเลย อี อู้ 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 อู้อู้เห็นปากแล้วพี่น้องเห็นปากแล้วอู้ตัวไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้บ่ใหญ่ปานไหนพี่น้องพองาม พองามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาดโอ้ยบ่บ่แม่นว่าน้อยปานไหนนี่ เฮ้ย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 อย่ากัดอย่ากัด เฮ้ย ปลาไหลใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มากพอดีครับ เออออกมาแล้วออกมาแล้ว ใส่ไปเป็นเดือนพี่น้องเออ เรียบร้อย โอ้ พ่อใหญ่มากพอดี เป็นเดือนแล้ว เอาเป็นเดือนนี้ดีแล้ว เพื่อเอาไปอ้อมตัวนึงแล้ว ตัวนี้ซ้ำกันนี่ละมือนั่นก็ได้ได้ พ่อใหญ่บอกว่าจิพามาเบิ่งหม่องหนูครับ อ๋อ นี่เรานี่บอกพ่อใหญ่ว่าที่หูใหญ่ๆ
เออก็สิซุ่มนี่ล่ะเอาไปตัวนึงแล้ว
โอ้ เอาไปตัวนึงแล้ว โอ้ อ้วนดีอยู่เด้ล่ะ กินเป็นเดือนยังอยู่ซึ่งบ่ขาดบ่หลุดเลย
โอ้
บ่ตายเสียเนาะ
มันได้ยังมันสิเก่ง
ได้เอ็นพี่อี
มันมีขาดดิ
ขาดอยู่แต่ว่าบ่ มันขาดยาก นี่แหละดึงประโดก็ได้น้อยๆแหละ โอ้หมานมาแล้วครับหมานมาแล้วโอ้ ว่าสิมาพ่อใหญ่พาเบิ่งมันหมองหนูซื้อได้อยู่นี่ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหมองหนูต่อครับ มันเป็นปลามันกับปลาอยู่ข้านาครับผม พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่มากวนมันเพิ่นเลยเห็น อืม อืม อันนี้มันนั่น จอกิน ฝนตกหญ้ามันลง
ถึงมองมาอยู่ไม่ถึง
อืม ไม่มันขุดจอกินแล้ว อืมหัวมันเน่าเนาะ
มันข้องนี้มันถึงจะได้หัวถึง
อืม ปิดขว้างมันอยู่ ขว้างมันเที่ยวไปเที่ยวมา ห้องโกมัน
อืม
โอ้เนี่ย อืม ฝนตกแล้ว
แต่แรกมันมุนเบิดเลยถ้ามันเป็นข้องเบิดแล้วเพราะงั้นอ้ยากไปอยากมา
โอ เนี่ย โอ้หนูเทา หนูเทา นี่ ลูกมัน โอ้มัน นี่พี่น้อง หนูเทาโอ้ขี่หนูขั้วอีดีเหรอพ่อใหญ่ ยังอยู่ขันยังลูกมัน
จริงมันเบื้องเบื้องทางมัน
อืม
เบื้องทางของมัน
หูนี่ คุณน่ะ เจาะหู
ทางมันก็เกินอยู่
ลูกมันแล้วลูกมันเที่ยว ฝนตกแล้วมันเลย
ทางนี้ดีได้ไง
แต่ก็ตัวพ่องามอยู่ตัวงามก็มีอยู่นี่ พ่อออมเสียบพ่อมันมัน
มันยังอยู่ของมันท่านนี่ ไม่ใช่ไม่ไม่เลย
พี่ทั้งเทิงพี่ห้อยกัดหญ้าอยู่พี่น้อง กัดหญ้าได้สีเขาเนี่ย เออมันต่อย่างสั้นตอกเบิ่งก็หูดอกมือแดง คันว่าหางบ่วงบ่คือดอกเป็นแบบนี้ หญ้าสิต้องสั้นตอก นี่จะทางมันพี่น้อง เงี้ยพ่วงพญายบายอยู่ดอก หนูขั้วพญาย หนูขั้วล่ะ แต่มันสิอยู่มัน อยู่ยั่งบ่ทันล่ะ
แต่ว่ามันคือแถวนี้แหละ
อืม
มันคือว่ามันทางมันมันเละถึงนี้เลย
เนี่ยกล้วยมันพี่น้อง กล้วยหนูขั้ว อันเนี้ย แต่ว่าเบิ่งปากหูก็ส่งเห็นห้อย หมุนห้อยหยังลงไปอยู่ดิ ครับ อืม
แต่ว่ามันก็สิจานออกไปไกลอยู่
จานกับย่างอ้อมสั้นเบิ่งกับหู แม่นรุลิดรุลิดมาหลดเลยนี่ ขันมี ขันย่าง เอา เอาซะละครับพี่น้องหมันปลาไหลมาเต็มหนึ่ง คลิปนี่ เดี๋ยว ปลาไหลเนี่ยสิให้พ่อใหญ่เอาไปกินรถครับ พ่อใหญ่กินปลาไหลได้อยู่บ่ เอาไปอ้อมกินรถ
ฟังไว้หันแล้ววะ
นะครับ ให้พ่อใหญ่ไปอ้อมกินครับปลาไหล
ว่าหาเบิ่งดูสิ
บ่บ่เห็นสำนีก็หูแล้วมหูมองมันแล้วนี่ควายโอ้นี่ซุ่มควายนั่นมันนี่ มันว่าโดนกินมันพ่อใหญ่
นั่นแล้ว
พี่ <coughs> คักอยู่ นี่หูมัน ตัวใหญ่ก็สิมีอยู่ แต่มันสิใหญ่หนีไปเท่านั้นล่ะ
พอมีแม่บ่เนี่ย
อืม เดี๋ยวเพิ่นสิมาสั่นต่อจัดการมันแรง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้คือจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนี่ครับกองมันพ่อใหญ่ ครับคลิปหน้าคลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณครับ